เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย ช่วยด้วยค่ะ พี่แชมป์พี่แชมป์ช่วยแม่ด้วย
อ๋อ เฮ้ยแกเป็นใครเนี่ย
ใจเย็นๆพี่แชมป์น้องตา นี่พี่เสือเอง
เล่นพี่เลนอะไรเนี่ยพี่
ก็หน้าพี่มันเป็นแบบเนี้ย
เฮ้ยทำไมหน้าเป็นแบบนี้อะพี่
เมื่อคืนน่ะพี่ออกไปเที่ยวกลับถึงบ้านเกือบเช้าเมียพี่นี่ไม่ยอมให้พี่เข้าบ้านพี่เลยหลับอยู่หน้าบ้านตื่นมาหน้าก็เป็นแบบนี้เลยอ่ะ
พี่หมวยคงไม่อยากพี่เสือเอาไปเที่ยวอีกสิครับ
พี่อะพยายามล้างหน้าตั้งหลายรอบแล้วล้างไม่ออกเลยเนี่ยช่วยพี่ด้วย
งั้นพี่เสือเข้าไปในบ้านตาก่อนค่ะ
เนี่ยสบู่ collabsoap ตาน่ะล้างเครื่องสำอางสะอาด ส่วนหน้าพี่เสือเนี่ยโอ้โหเละมาก ไปลุ้นดูท้ายคลิปนะคะ สารสกัดเข้มข้นแล้วก็ฟองนุ่มละมุนมีความยืดหยุ่นแบบนี้เลย ก่อนหน้านี้ตาเริ่มเป็นฝ้าลองใช้ collabsoap แล้วผิวดีขึ้นมาก หน้าค่อยๆใสขึ้นฝ้ากระก็จางลง กลิ่นหอมละมุนล้างแล้วผิวไม่แห้งไม่เอียด คนท้องใช้ได้เด็กใช้ได้ คนผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ค่ะ ส่วนหน้าพี่เสือเนี่ยมีทั้งเครื่องสำอางและปากกาเคมีจะล้างสะอาดไหม ทุกคนช่วยดูหน่อยค่ะ
สบู่ collabsoap เนี่ยผมก็ใช้อยู่ ช่วยลดหน้ามันลดการเกิดสิว ลดสิวได้จริงๆ ไม่เป็นสิวนะพี่แชมป์ก็ใส่เลยเนี่ย
หาซื้อได้ที่ไหนเนี่ย
พี่แชมป์ไปสั่งมาจากที่เนี่ย
หน้าใสแล้วพี่ก็เที่ยวต่อได้อะดิ
เนี่ยไม่กลัวโดนไอ้หมวยมาจัดการเอาหรือไง
เออพี่แชมป์เชื่อพี่อยู่เป็นโสดอ่ะดีแล้วไม่ต้องมีแฟนหรอก
แต่ผมอยากมีแฟนน่ะ
โสดอ่ะดีกว่า
มีแฟนต้องดีกว่าสิ
ระหว่างทีมโสดกับทีมมีแฟนอ่ะ คุณเนี่ยอยู่ทีมไหนคะ กดหนึ่งโสด กดสองมีแฟน